หนาวนี้กอดใคร หนาวไหมไปแม่แตงกัน ใครมองหาที่พักกลางเขาเขาสายลมหนาว ตามเรามาที่ เก้า ที่พักแม่แตง อัปเดตปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ได้เลย Mountain Cloud ภูเขาลอยเมฆ ที่พักสไตล์พูลวิลล่าและแกลมปิ้งสุดหรูบนภูเขา โอบล้อมไปด้วยก้อนเมฆ เน้นความเป็นส่วนตัวแบบสุดๆ ด้วยจำนวนบ้านพักที่มีแบบละสองหลังเท่านั้น มีสิ่งอำนวยความสะดวกครบครัน นอกจากจะมีสระว่ายน้ำแล้ว ยังมีอ่างอาบน้ำ outdoor และเปลตาข่ายเป็นมุมพักผ่อนอีกด้วย บ้านวาวด้าโฮมสเตย์ที่พักบนเนินเขา มีบ้านพักให้เลือกถึง สี่ แบบด้วยกันก็คือ บ้านชมวิว เต็นท์กระโจมแบบติดแอร์ เต็นท์กระโจมวิลล่า และบ้านริมธาร บ้านพักแต่ละหลังจะมีเอกลักษณ์แตกต่างกันออกไป แต่รับรองว่าทุกหลังมองเห็นวิวภูเขาแบบใกล้ชิดแน่นอน ไร่ส้มแบงค์ดอย ที่พักบรรยากาศดีท่ามกลางขุนเขา สามารถมองเห็นวิวได้แบบพาโนรามา ห้องพักมีให้เลือกทั้งแบบบ้านพักและแบบเต็นท์โดม ไฮไลท์สุดพิเศษของที่นี่คือ สามารถลงไปเดินเล่น ถ่ายรูปเช็คอินได้ที่ไร่ส้มของทางที่พัก มีมุมถ่ายรูปเยอะสุดๆไปเลย ม่อนแสนลี้โฮมสเตย์ผาปู่จอม ที่พักสไตล์สุดชิค สามารถมองเห็นวิวภูเขาได้แบบ หนึ่งร้อยแปดสิบ องศา ใครที่ชอบว่ายน้ำ ที่พักแบบเต็นท์โดมก็มีสระว่ายน้ำส่วนตัวหน้าห้องพักไว้ให้บริการ เจอเขาโฮมสเตย์ ที่พักสไตล์แคมปิ้ง เต็นท์กระโจมติดแอร์สุดหรู โอบล้อมไปด้วยขุนเขาเขียวขจีและทุ่งดอกคัตเตอร์สีขาว มีอ่างอาบน้ำหน้าเต็นท์ให้นอนแช่แบบฟินๆ พร้อมเครื่องทำน้ำอุ่นและ bubble bath ไว้ให้บริการเพิ่มเติม แถมยังมีบริการรับส่งระหว่างที่พักและไร่ส้ม ให้ไปเดินเล่นถ่ายรูปกันได้ด้วยนะ บ้านทานกล่อม บ้านพักเล็กๆที่ตีนดอยแม่ตะมาน มีลำธารชื่อห้วยแม่ตะมานไหลผ่าน บรรยากาศร่มรื่นเย็นสบายตลอดทั้งปี มีบ้านพักแบบเป็นหลังและแบบเป็นกระโจม บอกเลยว่าบ้านพักทุกหลังของที่นี่ใกล้ชิดธรรมชาติมากที่สุด นอนฟังเสียงลำธารได้ตลอดทั้งคืน ธรรมดาโฮมสเตย์ บ้านพักที่มาพร้อมคอนเซปต์ธรรมดาเรียบง่าย มีทั้งหมด สี่ หลัง ตกแต่งด้วยสไตล์ cozy ให้ feel เหมือนมานอนบ้านเพื่อน บ้านพักทุกหลังมีระเบียงให้นั่งชมวิวภูเขาและสายหมอก แถมบ้านพักบางหลังยังมีอ่างอาบน้ำ outdoor ไว้ให้นอนแช่น้ำท่ามกลางธรรมชาติแบบฟินๆอีกด้วย เตวายแอนด์คาเฟ่ ที่พักริมน้ำ ตั้งอยู่ท่ามกลางป่าไม้ วิวดี มีลำธารไหลผ่าน เปิดให้บริการทั้งที่พักและคาเฟ่ ตกแต่งเน้นวัสดุจากธรรมชาติ นอกจากนี้ยังมีกิจกรรม adventure สุดพิเศษให้เข้าร่วม ตอบโจทย์สายลุยสาย active แบบสุดๆ ไร่ชาลุงเดช ที่พักกลางไร่ชา ใกล้โครงการหลวงม่อนเงาะ บ้านพักเป็นบ้านไม้สีน้ำตาลเข้มตั้งเด่นท่ามกลางไร่ชาสีเขียวขจี เงียบสงบ ไม่วุ่นวาย นอกจากจะได้พักผ่อนกลางไร่ชาสุดพิเศษแล้ว ที่นี่ยังมีเมนูอาหาร ของหวาน และเครื่องดื่มที่ทำมาจากใบชาสดๆจากในไร่ให้ลองชิมกัน และทั้งหมดนี้ก็คือ เก้า ที่พักแม่แตงอัปเดตปลายปี สองพันยี่สิบเอ็ด ที่รับรองว่ามีที่พักหลายสไตล์ให้เลือก อย่าลืมจด list ไว้ แล้วไปแม่แตงกันนะ หนาวนี้จะได้ไม่หนาวคนเดียวอีกต่อไป และครั้งหน้าเราจะพาไปเช็คอินกันที่ไหน อย่าลืมกดติดตาม Tripgether กันด้วยนะคะ